ตอนนี้คาร์บอยเรากำลังล่า ตัวเงินบ้าหางมันอันตรายจะตายเธอ เดี๋ยวไปถึงก็โดนฟัน ตลกแล้วตลกแล้ว เฮ้ยอย่าไปเล่นกับมันเลยอันตราย แถมตัวมันมีเชื้อโรคเยอะเลยนะ เฮ้ย หางมันวิ่นวิ่นเนาะ หาง เฮ้ยหางมันห้อยๆอ่ะ อุ้ยมีเสียงฟอด้วยขู่ด้วยทำคอโต <laughs> ขวางทางการทำงานของเรานะคะ อุ้ยอันตรายไหม
ไปเร็ว
ไม่ยอมไปเออ
เร็ว
เหนียวยิ่งกว่าตังเมอีกไล่ก็ไม่ไป มาขวางประตูน้ำเขา เล่นอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ อุ้ย อ้าย ทำอะไรอ่ะ ระวัง <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ พานเยอะนะครับ ไล่ออกจากพื้นที่การทำงานค่ะอุ้ยไม่ยอมไปกลัวกลัว <laughs> พอแล้ว แล้วจะออกไงครับ ออกแค่นี้ก็พอมั้งไม่รู้เขาเป็นอะไรอ่ะ